อ่าที่รองแก้วที่รองแก้วนะครับผมให้ดูความหนาก่อน โอ้โห ผมว่าอันเนี้ยหลายคนตามหาอยู่นะครับ เนี่ย อ่า โอ้ยตายโหรู้เลยว่าใช้แล้วพวงกุญแจของปันนะครับผมมันต้องมี
นี่ทุกคนรู้หรือยังว่าสถานีแห่งความสุขตอนนี้มี TikTok แล้วนะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามและกดหัวใจให้กับคลิปของเราด้วยนะครับ สนุกแน่นอนฮาแต่ละคลิปมาบอกเลย
ต่อมาอ่าที่รองแก้วที่รองแก้วนะครับผมให้ดูความหนาก่อน โอ้โห ที่รองแก้ว หนามาก ของแก้วครับคนแรกเป็นเซต อะไร The Campus ละกันผมเรียกว่า The Campus ละกันนะครับอ่าเซตของแก้ว โอ้ ของแคนนะครับผมอืม หายากแล้วนะเนี่ยของแคนเนี่ย ต่อมาก็เป็นของปูเป้นะครับปูเป้นี้เป็นชุด โซนิจินะครับ ต่อมาคือของจิ๊บครับในชุด เอ่อ บี เอ็น เค Festival ซิงเกิลที่ห้านะครับ ต่อมาคือของซัดจัง ซัดจังในชุด Beginner นะครับ ต่อมาคือของออมในชุด Beginner นะครับ ต่อมาก็คือของเชอปรางในชุด The Campus อ่า ต่อมาก็คือของวีรยาจังนะครับผมในชุดคิมิวะเมโลดี้ อ่า ไม่รู้โฟกัสหรือเปล่าอ่ะ กลัวไม่โฟกัสจังเลย อ่าต่อมาของปูเป้ครับผมอ่านี่ของปูเป้ และของสุดท้ายก็คือของแก้วนรุจาชุติมันโสพลจากชุดคิมิวะเมโลดี้ครับ นี่คือแผ่นรองแก้วนะครับแผ่นรองแก้วไปก่อน ต่อมาผมว่าอันเนี้ยหลายคนตามหาอยู่นะครับ แชร์แด ปิกกีตาร์ BNK สี่สิบแปด Fan Solo Campaign นะครับผมเป็นแคมเปญที่ โซโล่เพลงฤดูใหม่อะไรประมาณนี้ครับผมผมก็เห็นนะมันมีอยู่หลายสไตล์มากนะครับในช่วงนั้นสไตล์ร็อกมีเปียโนมีอะไรหมอลำก็ยังมีเลยนะครับผมเป็นอิเล็กโทรนสดแต่ผมแปะให้ไว้แล้วกันแปะให้ดูนิดๆหน่อยๆ อ่ะจบไปแล้วกับ BNK โฟร์ตี้เอท แฟนแคมแฟนโซโล่แคมเปญนะครับอืม ต่อมา wristband wristband กำไลข้อมือของ บี เอ็น เค ไม่รู้ว่าใส่หรือเปล่า อันนี้เคยใส่หรือยัง <laughs> อันนี้เป็นของคุกกี้เสียงทายนะครับของคุกกี้เสียงทาย ของ River ของ River ของ BNK โฟร์ตี้เอท รุ่นแรกๆนะครับ รุ่น สามร้อยหกสิบห้า วันกับเครื่องบินกระดาษ แล้วก็ ของ คิมิวะเมโลดี้เมโลดี้ของซิงเกิลที่สี่นะครับ เก็บต่อมา แฟ้มครับอ๋อ อันนี้เป็นแฟ้มใหญ่เลยนะครับ เป็นของเขาเรียกว่าของแต่ละบ้านนะครับผม ของแต่ละบ้าน แล้วก็มีรูป photo set อยู่ในนี้ด้วยครับ อันนี้ก็เป็นของ จิฟ จิ๊บนะครับ ไม่ F อะไรอย่างไรในของออมนะครับ ในชุดของคิมิวะเมโลดี้นะครับ โอ้สภาพแฟ้มยับเยิน <laughs> ยับใช้ได้เลยนะครับ สภาพแฟ้มเนี่ย อ่า อุ้ยตายโห อันนี้ก็จะเป็นของแต่ละบ้านนะครับผม ก็เท่าที่ดู ก็มีบ้านของจูเน่ครับสองอันข้างบน แล้วก็บ้านของเชอปราง บ้านของรตานะครับ ทำมาในขนาดของ photo set เลยทีเดียว โอ้ แล้วก็มีบ้านของมิวสิก บ้านของโมบาย บ้านของปูเป้นะครับ อ่ะผมให้ดู อาจจะไม่เห็นข้างล่าง ดูข้างล่างด้วยนะครับ อ่า โอ้โอ้ บ้านของวีแล้วก็ บ้านของ เอ่อ บ้านวีแหละครับ จะบอกว่าบ้านของออม อ่า นี่แหละครับผม เนาะ นี่ก็คือแฟ้มเล็กนะครับ เก็บรูปเก็บอะไรได้มากมาย ต่อมา เอาอันนี้ก่อนละกันนะ music card ที่ขูดไปแล้ว music card ที่ขูดไปแล้วนะครับ ดูซิจะมีของใครบ้าง อ่า อย่างที่ผมเห็นตอนนี้ ของอิซูรินะ ของเจนนิส ของอิซูรินะอีกเช่นเคยนะครับ เกลือนะเนี่ย แล้วก็ของนายครับผมภัทรนรินทร์เหมือนฤทธิ์นะครับ อืม นี่ก็คือ music card อืม เก็บ เอาอะไรดีล่ะ อืม อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พวงกุญแจ พวงกุญแจ พวงกุญแจพวงแรก เหมือนเห็นไปแล้วมั้ง ของเอ่อชุดคุกกี้เสียงทาย อันที่สองเป็นรู้เลยว่าใช้แล้ว พวงกุญแจของปันนะครับผม มันต้องมีว้าย โอ้โห แตกไปเนี่ย มันต้องมีไอ้อะไรแบบห่วง ห่วงที่เอาไว้แบบว่าแขวนกับกระเป๋าอยู่ข้างบนแต่เนี้ย มันไม่มีนะครับผม อ่ะ เหมือนใช้ไปแล้วแหละ มีรอยขีดข่วนอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ไม่เป็นไร เก็บสะสม อันที่สามก็คือชุด ชุดซิงเกิลที่หนึ่ง ไอตะกต้าอยากจะได้พบเธอนะครับ อ่า อันที่สี่เป็นชุด บี เอ็น เค Festival นะครับ ผมมีอันหนึ่ง แต่อันนั้นก็ใช้ไปแล้วแหละ อันนี้ไม่ได้ใช้ สุดยอดไปเลยนะครับ อันที่ห้าเป็นชุดโซนิจิในซิงเกิลที่สามนะครับ และอันสุดท้ายเป็น เอ่อ souvenir นะครับผมจากยาโยอินะครับ เป็นพวงกุญแจที่มีรูปเจนจ๋าไข่มุกแล้วก็มิวสิกอยู่ในรูปนะครับ นี่ก็เป็นพวงกุญแจ เก็บ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ ต่อมา มีแต่รูปแล้วนะสิ อืม อ้าว มีเข็มกลัดหลุดลอดมาอันนึงครับ เป็นเข็มกลัดของ มายู บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ในชุด Beginner นะครับ รูป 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 โอ้ เอ้ย แกะรูปไหนก่อนดีเนี่ย อ่า เอารูปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ห่อที่หนึ่งแล้วกัน เรียกว่าห่อที่หนึ่ง เอ้ย แกะรูปไหนก่อนดีเนี่ย อ่า เอารูปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คุณรู้ไหมว่าผมไม่ได้เปิดห่ออะไรแบบนี้ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาสองปีแล้วนะ
ไข่จ้า
โอ้ นี่มันชุดหายากชัดๆ
ซึ่งในคุณค่าแสนงาม นิยมกินกันทุกบ้านข้าวหวานพึ่งเจ้าเรื่อยมาไข่นี้ชี้ชัดประหยัดราคา แม่ครัวเรียกหาไข่จ้าคุณค่าเลือนลาย